สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะเจนจะมาแนะนำวิธีการอัพ Lobotka จากแพ็คนาโปลีกันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 68 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพ Lobotka ให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด คือ อัพการจ่ายบอล 8 การเลี้ยงบอล 4 เกมลุก speed ต้น 4 ความเร็ว ความอึด 8 ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ 8 การเล่นเกมรับ 12 จะไม่เหลือ point ไปอัพ playstyle เพิ่มนะคะ Lobotka จะตันอยู่ที่ 93 นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 96 เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาใส่ในทีมจะตัน 96 ก็ต่อเมื่อค่าทีม playstyle รวมต้องตัน 100 นะคะ สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบเจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Katniss ด้วยนะคะ บ๊ายบาย